สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ ส้มเนื้อ ส้มเนื้อนะครับหก หกห่อ ส้มอันบ่ใหญ่อันนี้เป็นแล้วครับเนื้อก็เป็นสีนี้เด้พี่น้องคันบ่ คือมัน มันบ่ได้ออกสีแดงทำไอ้อันนั้นมันสิเป็นธรรมชาติสีธรรมชาติส้มเนื้อที่เป็นแล้วนะครับแกงเห็ดปวกขาใหญ่ๆพร้อมพี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆวันเห็ดปวกตาบมาเด้อพี่น้องเด้อกับตำบักถั่วมาพริกหน่วยมากัดพร้อมผักก็มียอดผักใส่ยอดมะระกับยอดผักอีตูมา โอ้โห <laughs> น้ำแกงเห็ด ไหลแล้วไหลแล้ว เอามาพี่น้องมา อืมหวานดีขนาด แกงเห็ดปวกเอาตำถั่วมายุบน้ำใส่กับส้มเนื้อ อืม กำลังเป็นพอดีพี่น้อง อืม กัดกับ พริกหน่วยกับกระเทียม <coughs> โอ้ เห็ดปวกบ่ทันบ่ทันได้ลง <laughs> กินส้มก่อนพี่น้อง ส้มก็กำลังเป็นพอดีเลย อืมหวานดีครับ มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ <coughs> ส้มเนื้อจัดเลยพี่น้องบ่ได้กิน ออกคลิปเทื่อเลยส้มเนื้อนี่ เกี่ยมกับเห็ดปวกพร้อมอู้ย <coughs> คักหลายพี่น้อง อืม ด้วยมันบ่าวท้าวก้อย ก้อยก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันก็เป็นคนละรสชาติ เบิ่งน้ำแกงเห็ดปวกล้นใส่พี่น้อง <laughs> มีแต่น้ำ เอายามัน บรรยากาศ สิอึ้งตึงจังหน่อยแต่ว่าบ่ฮ้อนพี่น้อง อืม <coughs> ห้องห้องคูกเลยบัดนี้ เอา เอาแบบนี้บ่ถือถาดเพิ่นบ่ <laughs> อืม แซ่บสมกับ สมกับตำถั่ว ยอดผักใส่แซ่บกว่า <laughs> จัดแซ่บๆมึงเด้อพี่น้อง <coughs> ส้มก็มีขายทั่วไปพี่น้องน้ำน้ำอาหารตามสั่งร้านกับข้าว แต่ว่าแกงเห็ดปวกนี่มีเป็นยามครับ อืมเหงื่อ <coughs> อืมเสร็จก่อนพี่น้อง เต็มที่เลย <coughs> เหลื่อมม่องม่อง <laughs> เหลื่อมม่องม่องเต็มแขนเลย อยู่ในห่มแสงแดดหันหน้าหันหลังอาจสิวืบวับวืบวับได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นต้นส่วน ดอกเห็ดนะ อืม เอาแผ่นขาวไปติดไว้ พูน ไปติดดูพุ่นละพี่น้อง อืมพอดีแหละ เอลีน้ำตำหุงเลย โอ้ อืม <coughs> พริกหน่วย กัดเทียมปะ ป้าเหงื่อ เหงื่อไหลเลย <coughs> เหงื่อไหลลงมาหลังหูพี่น้อง <laughs> เบิ่งเบิ่ง เช็ดก่อนพี่น้อง โอ้ย สดน้ำ แกงเห็ดนี่แหละ ไหลหน่อยเลย ส้มเนื้อ กำลังพอดีเป็น ก็คือกันกับกินเนื้อสดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ยังบ่ทันอิ่มเลยพี่น้อง <laughs> เอาต่ออีกก่อน <coughs> เล็งใส่เล็งใส่ เหงื่อ เอาขอโทษขออภัยพี่น้องก่อน เหงื่อเต็มเลยพี่น้อง เนี่ยมันแซ่บหลาย ดอกเห็ดก็ได้อุ้ย อืมมีแต่ดอกจุ่มๆ ความรู้สึกมันเป็นจั่งใดพี่น้อง <coughs> ซดแกงเห็ดปวก มันหวาน มันหวาน มัน มันนัว คักคัก อืมใส่พริกหน่วยไปนำบาดนี่ อื้อหือ อืม <laughs> เอาเอาอีกก่อนพี่น้อง เป็นคนเหือหลาย <coughs> สดมันเบิดก่อน เสียดายมัน อืมใช้คำนี้เลย ดอกว่างามงาม ไป ปาด แซ่บคัก แซ่บอีหลีพี่น้องเห็ดปวกมันจุ่มๆมัน มันกำลังหวานนะซ้ำนี่พอดีเลย <coughs> หาว่าเท้ายับออกมาจังซี่หันข้างมาจังซี่ หันไปมันสิออกเป็นแจ้งๆจังหน่อยถ้าตรงๆสิมันก็สิ แนมมึงมืดๆจังหน่อยเอ้า ก็เรื่องของ ธรรมชาติเนาะ <laughs> ฮู้คักๆเบิ่ง เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับสุหมงสุบอน ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวเนาะบ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่ครับ คือเก่านะครับกำลังแรงอึดแรงใจจากพี่จากน้องนะครับ ก็คือเก่านะพี่น้องหลายท่าน เพิ่นติดตามรับชมบ่าวท้าว เพิ่นก็ว่า โอ้เจ้าเศร้าเฮ็ดคลิปแล้วบ่ว่าซั่นบ่เห็นคลิปเจ้าบ้า <laughs> คือเก่าครับพี่น้องลงซุมื้อ <coughs> ลงซุมื้อ กินซุมื้ออัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อนะครับแล้วก็ช่วงนี้อ่าบ่าวท้าว บ่ว่าสิเป็นทางช่อง Facebook แฟนเพจนะครับหรือว่าช่อง YouTube บ่าวท้าวไปตอบคอมเมนต์บ่ทันพี่น้องเนื่องจากว่ามีภารกิจไอ้ จากหม่องเฮ็ดงาน คือหมายความว่าต้องเฮ็ดงานต่อเนื่องเนาะเมื่อฮอดบ้านก็เฮ็ดต่อ มาหม่องเฮ็ดงานเฮ็ดต่อก็มีเวลาไปตอบไป เบิ่งคอมเมนต์ไปตอบเดี๋ยวสิบ่าวท้าวสิไล่ตอบย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมพี่น้องที่ติดตามมันทางอัน เพิ่นว่าคอยติดตามเจ้าทาง TikTok ว่าซั่นห้วยบ่าวท้าวว่า บ่มีบ่มีบ่แม่น <laughs> บ่าวท้าวบ่ได้เล่น TikTok ตัวพี่น้องโดนเติบบ่าวท้าวเคยเอาลงอยู่ประมาณ สามสี่ คลิป แล้วก็บ่ลงเลยนะครับพี่น้องที่ เพิ่นว่าคอยติดตามเจ้าทาง TikTok อยู่ว่าซั่น บ่าวท้าวก็ว่าห้วย <laughs> บ่าวท้าวบ่ได้เล่นเด้อ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ อ่าบ่ว่าสิช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็น บ่าวท้าวหรือว่าเป็นช่องของบ่าวท้าวที่เอาคลิปบ่าวท้าวไปลงเองเอ่อหรือว่าบ่าวท้าวลงเองนี่สิมีการตอบคอมเมนต์พี่น้องนำเด้อ่าคอมเมนต์อ่าจังซั่นจังซี่นะครับแต่ถ้าบ่เป็นของบ่าวท้าว ก็คือมิดจัดครับพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องก็เบิ่ง เบิ่งดีๆครับพี่น้อง <laughs> อ่าแล้วก็ขอโทษขออภัยนำนะครับเนาะเอาคลิปนี้นะครับกินส้มงัว หกห่อบ่แม่นห่อใหญ่ครับห่อน้อยกับตำบักถั่ว กับ แกงเห็ดปวกขาอวบขาใหญ่ๆแซ่บๆบรรยากาศ ใต้ฮ่มแค เย็นๆร้อนๆนำ <laughs> เย็นๆหนึ่งเหือไหลนะครับฝากพี่ตอนน้องสุขุสุขคนคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแจบ่าวท้าวนี้นะครับนะสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ